เอาละครับจบแบบสวยๆอีกแล้วนะครับMazda BT 50 ตัวเตี้ยครับผม นี่ฮะ 2.5 DI Turbo ครับทำความสูง 2 นิ้วคืบ2 นิ้วครับ วันนี้ได้ปีกนกปรับองศาตรงเตงหลังนะครับผม ก็สูงกำลังดีนะครับผม นะครับยางเบอร์อะไรครับ ยางได้เป็นเบอร์245 70 R16 75 ก็ยังใส่ได้นะครับผม ดูเนื้องานกันครับ นะฮะทำความสูงที่ 2 นิ้วนะครับถึง 2 นิ้วครึ่ง แล้วก็ปีกนกปรับองศาช่วยให้ มีระยะยืดได้ดีขึ้นนะครับผมความนุ่มนวลก็จะกลับมานะครับ โอเค มุมตั้งศูนย์มุม camber ครับตั้งศูนย์ได้ดีเยี่ยมเลย นะครับผมพร้อมกันปรับตั้งกระชับกระปุกให้เรียบร้อยนะครับผม นะฮะ นายแบบตื่นสายครับวันนี้ ข้างหลังได้อะไรครับ ข้างหลังเป็นตรงเตงครับเพื่อนๆ ก็จำๆเลยขันน็อตเข้าไป โอเค เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ feeling ขับดีเยี่ยม ขอบคุณครับ